สวัสดีครับ STEEL Play Channel นะครับผมตอนนี้นะครับทางกระทรวงการคลังนะครับผมเตรียมชงเรื่องเข้าครม.นะครับเพื่ออนุมัติ4โครงการแจกเงินเยียวยาล่าสุดนะครับผมไม่ว่าจะเป็นโครงการคนละครึ่งเฟสที่3นะครับแจกเงิน 3,000 บาทนะครับคนที่อยู่ในโครงการเราชนะนะครับแล้วก็ผู้ที่อยู่ในโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับแจกอีก 1,200 บาทนะครับแล้วก็โครงการใหม่ล่าสุดนะครับผมยิ่งใช้ยิ่งได้นะครับผมแจกเป็น e-voucher นะครับจำนวนเงิน 7,000 บาทนะครับเดี๋ยวมาดูรายละเอียดในแต่ละโครงการกันเลยนะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับขอบคุณครับ นางสาวกุลยาตันติเตมิทนะครับผอ.สำนักงานเศรษฐกิจการคลังนะครับในฐานะโฆษกกระทรวงการคลังนะครับเปิดเผยว่าในวันอังคารที่1มิถุนายนนี้นะครับผมจะนำเสนอ4โครงการช่วยเหลือประชาชนนะครับในที่ประชุมคณะรัฐมนตรีนะครับหรือว่าครม.นะเพื่อกระตุ้นนะครับและฟื้นฟูเศรษฐกิจนะครับวงเงินรวม 140,000 ล้านบาทนะครับเข้าสู่การพิจารณาซึ่งประกอบไปด้วย4โครงการดังนี้นะครับ สำหรับกลุ่มแรกนะครับผู้ที่อยู่ในโครงการเราชนะนะครับแล้วก็บัตรคนจนนะครับจะได้รับวงเงินนะครับรวม 1,200 บาทนะครับมาดูกลุ่มแรกกันเลยนะครับผมกลุ่มบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับโครงการเติมเงินให้ผู้มีรายได้น้อยนะครับที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับหรือว่าบัตรคนจนจำนวน 13,650,000 คนนะครับผมจ่ายเงินช่วยเหลือเดือนละ200 บาทนะครับเป็นระยะเวลา6เดือนนะครับผม แล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งนะครับโครงการเราชนะนะครับ กลุ่มนี้นะครับจะได้รับเติมเงินให้ผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือเป็นพิเศษนะครับที่เป็นผู้ไม่มีสมาร์ทโฟนนะครับซึ่งเคยเข้าร่วมโครงการเราชนะรวมถึงกลุ่มผู้พิการและผู้สูงอายุด้วยนะครับจำนวน 2,500,000 คนนะครับผมจ่ายเงินช่วยเหลือเดือนละ200 บาทนะครับเป็นระยะเวลา6เดือนนะครับ ต่อมานะครับอันนี้เป็นโครงการใหม่ล่าสุดนะครับผมเป็นโครงการยิ่งใช้ยิ่งได้นะครับแจกเงิน 7,000 บาทนะครับผมเพื่อกระตุ้นการบริโภคภายในประเทศนะครับผ่านผู้ที่มีกำลังซื้อนะครับและสนับสนุนผู้ประกอบการที่อยู่ในระบบภาษีมูลค่าเพิ่มซึ่งจะเปิดให้ลงทะเบียนผ่านทางเว็บไซต์นะครับ www.ยิ่งใช้ยิ่งได้.com นะครับกลุ่มเป้าหมาย 4 ล้านคนรัฐจะสนับสนุน e-voucher สำหรับจ่ายเงินสินค้าอาหารค่าเครื่องดื่มนะครับแล้วก็บริการในอัตราร้อยละ 10 ถึง 15 สูงสุดไม่เกิน 7,000 บาทต่อคนนะครับวิธีใช้จ่ายในโครงการนี้นะครับจะต้องเติมเงินเข้า G-Wallet ในแอปพลิเคชันเป๋าตังโดยใช้จ่ายในการซื้อสินค้าบริการโดยวงเงินสิทธิ์ที่ได้รับนั้นนะครับจะเข้ามาใน G-Wallet แอปเป๋าตังเช่นกันนะครับผมและไม่สามารถที่จะถอนมาเป็นเงินสดได้นะครับต่อมานะครับสำหรับโครงการที่หลายๆคนรอคอยนะครับผมก็คือโครงการคนละครึ่งเฟสที่3นะครับแจกเงิน 3,000 บาทนะครับผมสำหรับโครงการคนละครึ่งเฟสที่3นะครับจะแบ่งจ่าย2ครั้งนะครับครั้งที่1ก็คือเดือนกรกฎาคมนะครับไปจนถึงเดือนกันยายนนะครับผมจำนวนเงิน 1,500 บาทนะครับแล้วก็ครั้งที่2นะครับช่วงเดือนตุลาคมไปจนถึงเดือนธันวาคม 64 นะครับอีกจำนวน 1,500 บาทนะครับรวมทั้ง2ครั้งก็คือ 3,000 บาทนั่นเองนะครับผมสำหรับโครงการคนละครึ่งเฟสที่3นะครับจะครอบคลุมประชาชน 31 ล้านคนนะครับประชาชนที่เคยเข้าร่วมโครงการคนละครึ่งในเฟสที่1และเฟสที่2จำนวน 15 ล้านคนนะครับจะได้รับสิทธิ์อัตโนมัตินะครับ และจะเปิดให้ประชาชนที่ยังไม่เคยสมัครได้เข้ามาลงทะเบียนรับสิทธิ์เพิ่มอีกจำนวน 16 ล้านคนนะครับผมส่วนกำหนดวันลงทะเบียนแล้วก็วันกดรับสิทธิ์นะครับผมรอประกาศความชัดเจนอีกครั้งนะครับและนี่ก็คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดนะครับผมเกี่ยวกับโครงการเยียวยาในช่วงสถานการณ์โควิดแบบนี้นะครับผมอย่างไรก็ตามนะครับรอความชัดเจนในที่ประชุมจากครม.อีกครั้งหนึ่งนะครับผมโอเคนะครับสุดท้ายนี้ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะครับถ้าพี่ๆท่านใดนะครับมีข้อแนะนำนะครับหรือว่ามีข้อสงสัยนะครับรบกวนพิมพ์ไว้ในคอมเมนต์ได้เลยนะครับผมสุดท้ายนี้นะครับผมฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับขอบคุณครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับ